ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งสกิน Minecraft กันนะ กดรันก็คือวิ่งนะ หยุด คือ
ทำอะไรอะหมวย
มันวิ่งไม่หยุดอะ นี่ สามารถเลือกสกินได้หลายแบบ ในเกมเลย
มันเลี้ยงอะเนี่ย
ก็ไม่รู้จะเลือกอันไหนเนี่ย มันก็ ว้า
ไม่ทำอะไรว่าสวยดีวะไม่รู้ เนี่ย
รันแบบว่าวิ่งนะ
ป้าอะไร 189 บาทหมวย
ก็
ค่าส่ง39
คนนี้
โค้ดของสิ
โคตรถูกอะ สีดำ
เฮ้ย
เออมันใส่ได้เหรอ
เฮ้ย
มันต้องมีคนสั่งนะ
เราก็ไปทดสอบ
ขายน่าจะมี100 คู่
กัน
เออ
แล้วก็ไปกันเลย
ยี่ห้อแคทป้า
เราก็ มา
นี่ก็การ
โอ้โห ตาเป็นแบบนี้
เออว่ามันต้องใส่เหมือนไอ้เนี่ยหยก
นี่คือแขน
เกาจิอะ
เหมือนสเนคเกอร์
เดินแบบสบาย
โอเค
เหมือนพวกสเนคเกอร์อะ
สเนเกอร์เฮ้ย
ให้อาหารฝรั่งเนี่ย
แล้ว
อันนี้เราจะ เป็นแบบนี้เลย เอ้ย
สี่
ดีอ่ะ
เบอร์42
ส่วนตัวก็
สีดำ
ใส่
สีเงิน
นี่ เราก็ เอาไปเป็น หัว เลย เราก็มาทำ สี
เอ้าทำไมอันนี้เป็นเบอร์41วะ
ขาว
ก็มันใช้ไซส์ยุโรป
โอเค จุด จุด จุด
เท้ามันแหลมหมูวะ
จุด จุด
10
นอนยังลูก
เท้า10
ใช่
No. ก็กด yes ไป
26.5
กินนมยังไง
เออ
ยัง
26.5 กว้าง 10
<laughs> คน ตาโต
เบอร์41
จะตาโตไปไหนเนี่ย
อืม
อ้าวทำไมกลายเป็น11วะ เชี่ยใส่ไม่ได้ทำไงเนี่ย
ตาโตคนนี้นะ อุ้ย น่ากลัวอยู่ นะ โอ้ย ตกใจหมด โอเคสีดำก็พอ โอ้ยโอ้ยเลยค่ะ อันนี้ จะเปิดเพลงแบบโลงนะ นี่ เป็นเปิด เพลงแบบโลง ไหน อ๋อเพลงแบบโลง
รักษาความปลอดภัยโทรศัพท์ของคุณ
คนนี้ไม่ค่อยพูดนะ
อยากดูตัวไหน
แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์
อืม
ก็วิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรานะ
แอร์วอลเล็ต อะไรเพทาย
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็
น่าจะได้วิ่งนะเพราะว่า คนมันไม่มี 216 บาท คงไม่ได้ซื้อเลยแล้วมั้งเนี่ย ใช้โค้ดส่วนลดก็143 บาท ก็ถูกอ่ะ
อะไร
ได้ตังค์ Shopee 44 บาทเลยนะ
ทำไงถึงได้
ก็ซื้อของมันจะมีแบบได้ตังค์คืนไง
นี่กูไม่เห็นได้เลย
มันก็ต้องเข้าไปเลือกโค้ด ไปซะ แล้วกูจะไม่ซื้ออะไร นินจาแวร์เหี้ยไม่ได้ ไม่ได้นะ TNT แล้วกัน
เราก็ทำเป็นรูป
29 บาท เบอร์รี่มั้ง45 บาท DHL
ก็ได้ รูปขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ หา นี่จะขึ้นมา ชื่อว่าเตอร์ชานะชื่อมันอะไร มันมาได้ไงอ่ะโอ้โห มันมาได้ไง ก็ เดี๋ยว ให้ที่รูปโปรไฟล์ก่อนนะไม่มีเราจะไม่พูดเลย
โอ้
นี่เชี่ยว เมื่อคืนนี้พอดีว่ามันไม่ ยอมนี่เอง ในชื่อรูปโปรไฟล์ ก็รูป Minecraft โอเค เราทำเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ นี่ถ้าอยากคือคนไม่อยากมีรูปโปรไฟล์ นี่ มา ดูเห็นปะ หล่อปะ หล่อปะ หล่อปะหล่อปะหล่อปะ เป็นรูปกับหน้าการ์ตูน Minecraft ไปเลย
อ๋อ174 บาท
สวัสดีครับ จะสอนลงในคลิปนะ